ช็อกกันทั่วหน้าสำหรับข่าวน้องเก๋ พัชรีวรรณ กันหา แฟนสาวของเจ้าแหลม ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น หรือสิบตำรวจตรีวิศักดิ์สินวังเอก แชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์สภามวยโลก ล่าสุดน้องเก๋ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว จบความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มหลังประคองรักกันมายาวนานถึง สิบสี่ ปี ด้านนายบุญเลิศวังเอกบิดาของเจ้าแหลมเปิดเผยว่า บิดามารดาของน้องเก๋ เดินทางมาขอวัวที่ฝากเลี้ยงไว้คืนทั้งหมด โดยอ้างว่าเก๋เลิกกับเจ้าแหลมแล้ว รวมถึงเรื่องเงิน สามล้านเจ็ดแสน ที่ซื้อคอนโดและโอนเป็นชื่อน้องเก๋ อีกทั้งยังขู่จะฟ้องร้องเรื่องสินสอด และจะให้เจ้าแหลมออกจากราชการ สำหรับเจ้าแหลมศรีสะเกษโทรมาบอกเพียงสั้นๆว่าเก๋เลิกกับผมแล้ว เราไปกันไม่ได้ เขาบอกผมชอบโกหกและมีสาวคนใหม่ โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีแผนจะวิวากันในวันที่ สิบหก พฤษภาคม หรืออีก เจ็ด วันที่จะถึง ส่วนบรรยากาศที่ค่ายมวยนครหลวงโปรโมชั่น ปิดเงียบเหงา คาดว่าเจ้าแหลมพักอยู่ด้านใน และยังไม่พร้อมที่จะให้ข่าว
ไอ้เพิ่นสิมาถามเรื่องสินสอดอีหยังฟ้องร้องนั่นฟ้องร้องนี่ฟ้องร้อง แหลมออกจากตำรวจตำรวจอีกเด้เพิ่นว่า ก็ฟ้องได้ก็ให้ฟ้องติผมว่ามันเป็นการยินยอมอยู่พร้อมกันเด้ผมว่ามันบ่ลูกเจ้าก็อายุบ่แม่นน้อยๆเด้ว่า บ่แม่นสิบแปด สิบหกบ่ได้พรากผู้เยาว์เด้ผมว่า มันก็สามสิบคือกันผมก็ว่าเนาะ ก็เจ้า
อะไรนะครับพี่
เทียนชัย
พี่เทียนชัยนะฮะนามสกุลอะไรนะ
วิสิตนันท์
ให้หุงข้าว
อ๋อนี่นะนะ ไม่สะดวกแต่ตอนนี้ยังไม่ วันนั้นเลี้ยงบ้านป่านึกก็อยู่ครับ
ต่อมา น้องเก๋ได้โพสต์รูป ตัวเองกับแฟนใหม่หนุ่มหน้าตี๋บนเฟซบุ๊ก พร้อมข้อความว่านี่คือคนที่คบล่าสุด ต่างคนต่างมีใหม่